สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับว่าเทพมนตรีจี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สั่งการให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณกลับเรือนจำเพื่อรับโทษ เตือนให้ระวังฟ้าดินจะลงโทษ เนื้อหาใจความนะครับนายเทพมนตรีลิมปพยอมซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์และก็นักเทววิทยาได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ทักษิณ และโทนี่ อภิสิทธิ์ชนสร้างความเหลื่อมล้ำ ไร้เงาโทนี่ในแคร์คลับเหลือแต่เฒ่าชราวัย 74 ปี ท่านทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้รับตำแหน่งใหม่ว่านักโทษเด็ดขาดชาย ประกาศลงราชกิจจานุเบกษาได้รับพระราชทานอภัยโทษ3คดีร้ายแรงต่อชาติบ้านเมือง ลดโทษจาก8ปีเหลือ1ปี เป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีเป็นข้าราชการ ข้าราชบริพาร ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินประธานองคมนตรีหรือองคมนตรีไม่ได้เลย ถ้าคิด แม้แค่ C3 ทางราชการก็ไม่ได้นะครับ เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของตระกูลชินวัตร ผม ไม่ได้ริบังอาจคิดก้าวล่วงพระราชอำนาจพระเจ้าอยู่หัวตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเลยนะครับ แต่ว่าในฐานะนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์เนี่ย ตำแหน่งองคมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครต้องโทษในคดีทุจริตประพฤติมิชอบใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการแสวงหาประโยชน์ตน ถูกเชิดชูถูกยกย่องหรือรับการอวยยศให้ได้ตำแหน่งพระท่านองคมนตรีเพราะเดี๋ยวจะรุกลามใหญ่กลายเป็นตำแหน่งอื่นๆอีกนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ทรงมีพระปรีชาสามารถมากแม้ว่าฝ่ายการเมืองข้าราชการประจำทุกระดับจะจัดการชงเรื่องนี้ขึ้นมาแต่พระองค์ท่าน ก็มีทางออกให้กับชาติบ้านเมืองอย่างหาผู้ใดมาเทียบเทียมได้ เสมือนกับที่องค์พระศิวะมหาเทพตรึงทศกัณฐ์เอาไว้ตีนเขาไกรราชหลายพันปี ราชกิจจานุเบกษาคือหลักฐานชั้นต้นส่งผลให้จองจำทักษิณเอาไว้ในประวัติศาสตร์ความชั่วร้ายของคนจะจดจำทักษิณนักโทษเด็ดขาดชายเป็นชั่วอายุคนลูกหลานเหลนโหลนพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเชียดเอา1ชั่วอายุคนโบราณนับ35ปีคือ7ชั่วอายุคน เท่ากับ245ปี ชื่อเสียงอันปนปี้ของเขาจะอยู่เกือบๆอายุกรุงรัตนโกสินทร์ในขณะนี้เลยนะครับโอ้แม่เจ้า รัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายเนี่ย สร้างขึ้นโดยผู้คนจำนวนมาก สร้างขึ้นโดยผู้ทรงคุณวุฒิหลายร้อยคนผ่านการกลั่นกรองออกเป็นประชามติ สิ้นงบประมาณเป็นหลายล้านบาทแม้ว่าใครจะขนานนามว่าเป็นฉบับเผด็จการสืบทอดอำนาจก็ตาม แต่อำนาจพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานอภัยลดโทษให้กับนักโทษเป็นพระมหากรุณาธิคุณทักษิณเหลือโทษจำคุก1 ปีดังนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่ สั่งการไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่สั่งการไปยังผู้บัญชาการเรือนจำถ้าไม่ทำก็ประพฤติมิชอบในหน้าที่นะครับ ขัดพระบรมราชวินิจฉัยนะครับทำขัดต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัว ส่วนตัวทักษิณเองถ้าป่วยจริงก็อำนวยพรให้หายป่วยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ป่วยจริงแต่ทำมารยาว่าป่วยไข้ความเชื่ออย่างโบราณเนี่ย ก็บอกว่าเมื่อพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชวินิจฉัยลดโทษเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้นำพาไปสู่การปฏิบัติแถมยังโกหกล่อลวงเนี่ยนะครับ พระท่านบอกว่า ความผิดกระทำต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าดินเนี่ยจะลงโทษนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงตรัสแล้วมิได้คืนคำหากแต่ทักษิณก็สมควรสำนึกควรสำเนียกควรจะปล่อยให้สถานการณ์นำพาให้ผู้คนมองว่ามันอะไรกันเป็นอภิสิทธิชนสร้างความเหลื่อมล้ำให้สังคม หรือเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือพระเจ้าอยู่หัวบ้านเมืองจะเป็นยังไงจริงไหม กลับเข้าเรือนจำแล้วก็รับโทษซะเถอะครับ